มเฟิร์น
งงง
มันคิดคนละอย่างกัน
เอาหนูไล่ใหม่เอางี้4 บาทเป็น1ตำลึงใช่ป่ะ ใช่ไหม
4 บาทเป็นหนึ่งตำลึงใช่ค่ะ
ถูกไหม 20ตำลึงเป็น1ชั่งถูกไหม
ถูก
เพราะฉะนั้น1ชั่งมีค่าเท่ากับ80 บาทถูกไหม
หนึ่งชั่งกับ80
อาจารย์อาจารย์
บาท
20ตะลึงเป็นหนึ่งชั่งหนึ่งชั่งเท่ากับ1,200 กรัมใช่ไหมอาจารย์
หรือจะแปลงเป็น1ชั่ง 1,200 กรัมก็ได้แต่เราถามแค่บาทไง เราไม่ต้องละเอียดลงลึก เพราะฉะนั้น1ชั่งเท่ากับ80 บาทถูกไหม
ชั่งเท่ากับ80 บาทถูกต้อง
ถูกไหมเฟิร์น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเอาชั่งมาคำนวณเลย เพราะฉะนั้นเรารู้ว่า1ชั่งมีเท่ากับ20ชั่งเท่ากับ1ดุลถูกไหม เพราะฉะนั้น1 ดุลก็มีค่าเท่ากับ
อืม
เอา20คูณ80ถูกก่อนถูกไหม
20ชั่งเท่ากับหนึ่งดุล
เพราะ1ดุลก็มีค่าเท่ากับกี่บาทก็คือ1
คือ
คูณ
20ดุลเนี่ยมันเป็นหนึ่งพาราใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็20ดุล1พาราก็คือมีค่าเท่ากับ80คูณ20คูณ20
เออ เฟิร์นเข้าใจตรงนี้
เป็นเข้าใจไหม
20 ดุลเท่ากับพาราเนี่ยเข้าใจเลย
มันจะเอา20ดุลคูณ20ช่างคูณ20ตำลึงคูณ4 บาท
ก็ได้เหมือนกันนี่
ก็เป็นสาม
ก็ได้เหมือนกันน่ะ
ได้ 32,000
ก็ได้ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ก็ได้เมื่อกี้หนูบอกอะไรไม่รู้ก็เลยโอเคโอเคงั้นถูกแล้วอย่างนั้นก็ได้ ถูกแล้ววิธีคำนวณไม่เป็นไร ต่อไป
20 ดุลเท่ากับหนึ่งพารานะอาจารย์นะ
ครับ1ฝ่ายมือมีค่าเท่ากับ กี่เมล็ดข้าวเปลือก
ปลายมือมีค่าเท่ากับ ผมตอบข้อสี่ข้อไหนเนี่ย
คำนวณยังไงเราต้องคำนวณให้เป็นด้วย
สองพัน เดี๋ยวนะ ผมตอบว่า
2,400เมล็ดข้าวเปลือก
คือหนึ่งหยิบ
ดึกยิมีเท่ากับ 150ถูกต้อง
150 เป็นข้าวมือ แล้วก็สี่หยิบ
4หยิบเท่ากับ
กับ หนึ่งกรัม
1กำมือ
สี่หนึ่งกำมือใช่ไหม
ใช่ แล้วก็กี่กำมือเท่ากับ1ไฟ
กำ ก็ สี่กำมือเท่ากับหนึ่งปลายมือ
ก็ถูกต้องก็คือเอา150คูณด้วย4คูณด้วย4ใช่ป่ะ
อืม
50
ใช่ค่ะ
50 สี่สี่ก็
ก็คือ 2,400 เมล็ดข้าวเปลือกถูกต้อง นะครับ อุ่นกับ
50 สี่สี่นะ
ต่อไป19 1เกวียนมีกี่ทนาน
เวียนมีกี่ธนานตอบ
หก
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อะ
2,600อ่ะ
เดี๋ยวนะ
คำนวณมาจากอะไร
ข้อไหนนะอาจารย์
ข้อ 19
ก็ ก็
ผมตอบพัน
เอา
ผมตอบพัน
สอง เอาสองบั้นคูณ20คูณ40สัตว์คูณ20ธนาน
ถูกต้องก็คือ1ทนาน มีค่า20ทนานเท่ากับ1สัตว์ถูกไหม1 40สัตว์เท่ากับ1บั้น แล้วก็2บั้นเท่ากับ1เกวียน เพราะฉะนั้น1เกวียนเนี่ยมีค่าเท่ากับ
ครับเดี๋ยวอาจารย์ครับ ขออีกที20ธนาเท่ากับหนึ่งสัตว์
20ทนานเท่ากับ1สัตว์
แล้วก็กี่สัตว์
40 สัตว์เท่ากับ1บั้น
40สัตว์ เท่ากับหนึ่งบ้าน
2บั้นเท่ากับ1เกวียน เพราะฉะนั้น1เกวียนมีกี่ทนานก็เกิดจาก20คูณ40คูณ2
เกวียน
ก็เป็น 1,600 ถูกไหม
เก้าอ่ะ พัน
20คูณ2คูณ40คูณ2
ถูกต้อง20คูณ40คูณ2
ยี่คูณ 40 2
มัน คูณย้อนขึ้นอ่ะก็คือ สองบ้านคูณ40ศาสตร์คูณ20 ธนาน
ได้ ได้ถูกต้อง
ผิดแล้วอ่ะโอเค
นะให้เข้าใจที่มา
เอ๊ะ เอ๊ะ ข้อ ตอบ1,600ใช่ไหมฮะ
ครับต่อ 1,600
1,600
1,600ก็เกิดจากอะไรเราไปไล่ดูเขียนโน้ตเพิ่มเติมไปนะ
ครับ
ข้อ20 1ช่างจีนมีค่าเท่ากับกี่กรัม
600กรัม
ที่อาจารย์เน้นก็คือมีค่าแค่600กรัมนะครับ ของเรา
ครึ่งหนึ่งของ ครึ่งหนึ่ง
ของเราใช่ครึ่งหนึ่งของเรา
ของเราโอเคฮะ
1,200ใช่ไหม
ครับ
ช่างไทย งั้นไปซื้อของช่างจีน <laughs> จะแค่ได้600กรัมนะครับ
เสียหายใช่ไหม
<laughs> ข้อ21ข้อใดจัดเป็นยาที่มีฤทธิ์ยันเป็นยาถ่ายทั้งหมด
ข้อสองฮะ
ครับอย่าง
อย่าง ตาตุ่มตลาดใด
ตุ่มสลัดแดง
ถูกต้องถูกต้อง
เย้
เย้ ผิดกี่ข้อกันแล้ว
ผมมาผิด
ผิดข้อเองจ้ะ
สามข้อแต่ผมเข้าอาจารย์แค่หนึ่งสองสาม
อ๋อโอเคดีมาก จ้ะ ต่อไปตัวยาข้อใดที่มีฤทธิ์แรงในทางเมาทำให้ประสาทหลอน
กัญชา
กัญชาเป็นยาเสพติดโอเค <laughs> นะฮะกัญชาต่อกัญชา ข้อ23ประหลอดหากรับประทานมากจะเกิดโทษอะไร
ตลอด
เปิดฟองค่ะอาจารย์
ป่วยพืชพองใช่
เปื่อยผู้พอง
นะครับ24ตัวยาในข้อใดที่มีสรรพคุณบำรุงประสาทแก้กระสับกระส่ายทำให้และแก้นอนไม่หลับ
เมล็ด เมล็ดลำ
ลำโพง
เออในลำโพงต้องกินน้อยๆเนาะ 2-3 เมล็ดพอนะไม่ใช่ลูกหนึ่ง
ครับผมเมาแก้พัดไปก่อน
อุ่นเรือนเขาพยายามเข้ามาได้ป่ะ
เข้าแล้ว
เห็นวิ่ง โผล่เข้ามา
ไปรับเขาหน่อยก็ได้จานน่าเห็นใจมากเลยจะเข้า100ทีแล้วเนี่ย เข้าไม่ได้
สงสัยจะมียันแรง
เอ๊ะคนยังไม่มีรูปประจำตัวคนเลยอ่ะ
หนูก็ต้องเข้าไปตั้งเลย ไปตั้งค่าที่ ไอ้นี่ได้
ไป browse มาใช่ไหม
ไป browse มันอ่ะใช่ไปเลือก
ต้องไป browse
browse ว่าเราจะเอาไฟล์ไหน
แล้วตื่นขึ้นมาหนูก็ต้องอาบน้ำก่อนนะจริงแล้วเปิด
ต่อไป ถามว่ายางหัวเข้าค่ารู้จักไหม
รู้จักครับ
มีฤทธิ์ไปทาง
ท้องร่วงอย่างแรงครับ
คือถ่ายแล้วทำ
ว่าง
ท้องร่วงอย่างแรง
สุด
เออ
26 ตัวยาอันตรายใดที่มีฤทธิ์ในทางถ่าย
สบู่แดง
บูแดง
เมล็ดสบู่แดง
แล้วทำให้ถ่ายท้องอย่างแรงขึ้นไส้อาเจียนด้วยนะ
ถ่ายท้องอย่างแรง ครับ ใช่ไหมอาจารย์
ยางรักดำก็ใช่นะ
ก็ใช่อ่ะสองข้อนะ
สบู่แดงก็ถ่าย ได้2ข้อแล้วกัน
รักดำด้วยเหรอคะ
จ้ะยางรักดำด้วย <coughs> พวกยางรักนี่ถ่าย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ข้อ 27
เอ้าผิดด้วยเหรอ
เมล็ดสบู่แดงก่อนที่นำไปใช้
ไม่อ่ะ
ต้องทำไงครับ
เมล็ดสบู่แดงเผาให้สุกเสียก่อนครับผม
เอาให้
ต้องเผาให้สุกซะก่อนครับใช่ครับ
ใช่ไหมอาจารย์ นี่เดาแล้วเนี่ย
นั่นแน่
ใช่ไหมคะมันน่าจะควรจะ ไม่ดูข้ออื่นแล้วดูแต่มัน
<laughs> นึกกันในดองในน้ำปลาร้าไหม
น่าจะ
ก็
บ้าเหรอ
<laughs>
แล้วแต่จะคิดนะว่า เปิดหนังสือหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ
อ๋อไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดพี่ตู่
ต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่น
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยว
อาจารย์
ข้อ 28 การทำตัวยาให้อ่อนลงแล้วก็ทำให้
ถามครับ
มีพิษน้อยลงเรียกว่าอะไร
ประสาท
ตู่
ประสาท ประสาท
ประสาทหรือสตุ
ประสาท
ให้สะอาดขึ้นด้วย
ประสาทให้สะอาดด้วยประสาทสตูนี่มันฆ่าฤทธิ์
มันก็คล้ายกันมากนะ แต
ไม่ได้อาจารย์เอา
่ถ้าใช่ถ้าทำให้สะอาดเนี่ยต้องใช้คำว่าประสาท
ประสาท
แต่ถ้าบอกว่าทำให้ฤทธิ์อ่อนลงแล้วก็ตัวยามีพิษน้อยลงสตุก็ยังใช้ได้แต่มีบอกว่า
ต้องมีสะอาดแล้วด้วย ใช่
ได้ไง
ถ้าทำให้สะอาดขึ้นต้องใช้คำว่าประสาท
ประสาทครับผม
อ๋อ
ข้อ29การสตูเหล็กควรทำอย่างไร
สะอาด
สตูเหล็ก
นำผงเหล็กใส่ฝาละมีบีบน้ำมะนาวให้ท่วมเหล็กแล้วตั้งไฟให้แห้ง
กี่ครั้ง
3 7 8 ครั้ง
อือฮึโอเคก็ตอบข้อ
ประสาท
3จ้ะ
สามค่ะ
ค่ะ
ไม่แจ้นะ อ่า
30เอาตัวยาอะไรใส่ในถ้วยแล้วเอาน้ำเดือดเทลงไปแล้วกวนจนเย็นแล้วก็เปลี่ยนใหม่ให้ได้7ครั้ง
ถูกทุกข้อครับอาจารย์
ก็คือพวกยาง
ถูกต้อง
พวกยางสลัดไดหัวข้าพวกยางไม้ต่างๆนะครับ พวกนี้ต้องใช้น้ำร้อนเป็นตัวไปทำให้สุก
ครับ
จานขอแย้ง
จ้ะ
นิดหนึ่ง
จ้ะ
อะไร
เข้ามาดูนะการสตุคือการทำให้ตัวยามีฤทธิ์อ่อนลงหรือทำให้พิษของตัวยาน้อยลงหรือทำให้ตัวยานั้นสะอาดขึ้น
แล้วประสาทล่ะ ไปดูคำว่าประสาทด้วยดิ
ประสะ
อ่ะประสาทดิประสาท
ตุ
ประสาทมันมาก่อนนะ
มันก็
สตุสตุมันสตุเดี๋ยวนะเนี่ยมันเขียนว่าสตุ
อ่านคำว่าประสาทดิ
ประสาทแล้วประสาทล่ะ
ทำไมมันไม่เขียนว่าประสะทำให้พิษยาอ่อนลง
นะ
เช่นการ ยาอ่อนลงเฉยๆทำให้พิษยาอ่อนลงเฉยๆมีความหมายคือการทำให้พิษของตัวยาอ่อนลงเช่น
ฮะ
จริงๆอ่ะ
การประสะยาสารใด หรือหมายถึงในยาขนาดนั้นมีตัวยาตัวใดตัวหนึ่งขนาดเท่ากับตัวยาอื่นๆหนักรวมกัน
โอเค
มันต้องภาษาเพลินเชื่อที่
ไม่เป็นไรใช้ทั้งสองข้อเลย
ไม่กองประกอบมันจะต้องเป็นภาษา
ไม่เป็นไรได้สองข้อเลยไม่เป็นไรจริงๆแล้วมันใช้ได้ทั้งคู่แหละมันเขียนไม่ค่อยชัดเจนเอง
เชื่อพี่ดิ นะฮะ
สตุสสารจริงมันก็ความหมายเดียวกันแหละ
ครับผม
ใช้ได้สองข้อเนี้ยจริงๆอาจารย์ก็ว่าจะน่าจะต้องสองข้อ
นะ สตุก็ใช่นะอาจารย์นะ อ่ะเปิดดู
ต่อไป 31 <coughs> การนำตัวยาใส่หม้อดินแล้วเติมน้ำเล็กน้อยแล้วก็ยกขึ้นตั้งไฟจนยากรอบจึงนำไปทำยา
ยา ยาด
ดำ นะครับคือยาดำ32ตัวยาใส่ภาชนะแล้วใช้น้ำใบกะเพราแดงต้มจน นะต้มจนเดือด
มหา
มาหาหิงโอเค
ำไม่
งั้นก็พวกนี้จำไปสอบที่ปฏิบัติได้ด้วยเขาอาจจะถามเราแล้วให้เราตอบ
เอ่อ ครับ
มันก็คือทฤษฎีแหละแต่เพียงแต่เปลี่ยนจากทฤษฎีมาการเขียนตอบ เพราะฉะนั้นการทบทวนทฤษฎีก็คือปฏิบัตินั่นแหละไม่ต้องกังวล
อ๋อ ครับ
มันต้องดูทั้งหมด
อืม
เราเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากการเลือกข้อช้อยเปลี่ยนเป็นการเขียนเอา นะฮะ งั้นการทบทวนทฤษฎีก็ได้ปฏิบัติทั้งหมดแหละ33การนำตัวยาใส่หม้อดินตั้งไฟจนละลายฟูขาวคืออะไร
อันเนี้ย
น้ำประสาน
ผมอะอยากได้น้ำสารส้มอ่ะ สารส้มก็ใช่ใช่ไหมอาจารย์มันถูกสองข้อแล้วเนี่ย ทั้งน้ำประสานทองและสารส้มเลยนะอาจารย์
จริงๆมันก็ใช่แต่ถ้า คือถ้า
ถ้าสารส้มมันต้องบอกว่าต้องทุบให้ละเอียดก่อนใช่ไหมคะ
ก็ไม่เชิงอ่ะมันไม่ทุบก็ได้
ไม่ ละลายภูขาวเหมือนกันไง
มันก็ฟูขาวเหมือนกันมันต้องบอกข้อมูลอีกชั้นหนึ่งถ้าบอกว่า ให้ฟูขาวมีลักษณะเหมือนข้าวเกรียบก็คือน้ำประสานทอง
เออเดี๋ยวนะอาจารย์
เหมือน
อ่า
ใช่ไหมมันจะ
ถ้ามีลักถ้า เดี๋ยวนะถ้ามีลักษณะเหมือนข้าวเกรียบใช่ไหมอาจารย์
ขาวฟูมันเหมือนข้าวเกรียบอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะเหมือนข้าวเกรียบนะ น้ำประสานทองนะ
แต่นี้มันพูดมาฟูขาวมันก็ใกล้เคียงกันระหว่าง อย่างสารส้มก็เหมือน
ข้าวเกรียบ สารส้มก็ฟูขาวอ่ะ
ใช่มันก็ฟูขาวเหมือนกัน
จะตอบถูกสองข้อนะอาจารย์นะ
ใช่มันก็อาจได้สองข้อ
อ่าโอเค
แต่ถ้าเขาบอกเหมือนข้าวเกรียบให้นึกถึงน้ำประสานทองนะ
ข้าวเกรียบนะ
เป็นแผ่นขึ้นมา
แก๊กเพิ่มแก๊กเพิ่ม อ่ะ
34การฆ่าประหลอดใช้โลหะใด
ทอง ทองแดง
ทองแดงครับ
แดงแต่เงินก็ใช้นะคะอาจารย์ เงินก็ใช่
เงินด้วยเหรออาจารย์ดูแล้วมันไม่
ใช่
เงินเขาเขียนเงินทองทองเหลืองไหมอาจารย์ ทองแดงแทบไม่มีเลยนะเนี่ย แล้ว
ใช่
ผมตอบทองแดงถูก <laughs> จะสอบได้ไหมเนี่ย
เขาใช้ทองแดงทองเหลืองหรือเงิน
อ่า
ผสมลงในประหลอด
ทองแดง
อ้าวจะอุ่นเรือนอีกแล้ว อุ่นเรือน
จ้า
อาจารย์แอดเข้ากลุ่มแล้วมาเราไม่รับ
ไปเลยอ่ะเดี๋ยวหนูฟังคำตอบอย่างเดียว
เออเออ เออโอเค เดี๋ยวอาจารย์บันทึกอยู่เนาะ
อาจารย์เฉลยไปเลย
เออเออเฉลยไปแล้ว โอเค
หนูแรกหาไม่เจอ
อยู่ อืม มาใหม่คอนใหม่รับคอดิ
เงินทองแดงทองเหลือง
เงินก็ได้งั้นเงินได้อีกอันหนึ่ง
นะฮะทองแดงก็ได้ทองไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ทองได้ทองไม่ได้ครับทองไม่ได้
ไม่ได้
มีเงินทองเหลืองแล้วก็ทองแดง
มันต้องเป็นทองเหลือง
สามอย่างนะ
เนี่ยได้สองข้อ เข้าไปยังเนี่ย ข้อสอบเข้าไปยัง
ยังเลยค่ะ
อ๋อยังเหรออาจารย์ไม่ได้เตสใช่
หาย หายไปหายไปครับอาจารย์
หายไปใช่โอเคมาแล้ว
มาแล้วมาอีกแล้ว
โอเคก็ตอบเงินได้ทองแดง
ตอบเงินกับทองแดงถูกต้องทั้งคู่นะ
แล้วก็มีทองเหลืองอีกตวงเนาะ ต่อไปข้อ35การนำตัวยามาบดให้ละเอียดใส่ฝาละมีหรือหม้อดิน
เอาอีก
บีบน้ำมะนาวหรือน้ำมะกรูด
เอาไป
ใส่ให้ท่วมตัวยาตั้งไฟจนแห้ง ทำให้
สารหนู
ก็คือสารหนู
จานหนูจาน
สารหนู มีอะไรที่ใช้น้ำมะนาวอีกอันหนึ่งที่การ
เหล็กเหล็กครับเหล็กครับ
สตูเหล็กถูกต้อง
เหล็กน้ำมะนาวอย่างเดียว
ก็เริ่มจำกันได้เยอะแล้วนี่พวกเรา
ครับผม เก่งอาจารย์
พร้อมเก่งแล้วพร้อมที่จะไปลุย
แล้ว
<laughs> พร้อมที่จะไปลุยแล้วเนาะ
ยังอาจารย์
ติ้วติ้วอยู่เลยอ่ะ
ยังโง่อยู่เลย
ติ้วติ้วอยู่
ยังโง่ยังโง่อยู่อาจารย์ ข้อไหนอีก36
<coughs> ก่อนนี้คนเรายังโง่อยู่เคยอ่านไหม
ตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องขัดรองเท้า
<laughs> เออ
พ่อแม่เราให้จำเอาไว้อย่าไว้ใจพวกสัตว์สีเท้า
อ่า นั่น <laughs> ข้อ36ข้อใดกล่าวถึงการฆ่าลิสลอดลูกสลอด
เวรเลยคันนี้
ได้ถูกต้อง
หนึ่งข้อสอง
นะ
อ๋อ
ข้อสาม แต่ทำไมบอกว่า
อ๋อ
แล้ว
วิธีข้อใดกับต้องอันเนี้ยข้อเนี้ยงงจัง
อ้าวข้อหนึ่งผิดเพราะอะไร เอาลูกสลอดห่อรวมกับข้าวสาร
ผิดเหรอ
ใช่ไหม
เออเอ้ย
ต้องข้าวอะไรข้าวอะไร
ใช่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 
ข้อหนึ่งผิดเพราะ
เอาลูก
อ๋อ
อะไร
มันต้องเปลือกใช่ไหม
ข้าวเปลือกถูกต้องโดนหลอก
บอก
ป้าเอ้ย
เห็นไหมเห็นไหมให้ละเอียดข้อสอง
บอกแล้ว ไง
สลอดต้มกับใบมะขามกับใบส้มเสี้ยวมีไหม
เออ
ต้องใบอะไร
มี
ต้องใบมะขามกับใบ
ส้มปล่อย
กับใบส้มปล่อย
เอ๊ะส้มปล่อย
เห็นไหมโดนหลอกนิดนิดนิดหนึ่ง หัวทิ่มหัวตำเลย
ทำไมต้องทำแบบนี้อาจารย์อันนี้คือของจริง
ใบมะขามเดี๋ยวนะ ใบส้มปล่อยเหรอ
ใช่ไหม ใบขามส้มปล่อยจ้า
นนทรีก็ได้เนาะ ใบส้มปล่อยเหรอ
ส้มปล่อยมันเปรี้ยว ต้องใช้รสเปรี้ยว
ครับ ใบมะขามใบส้มปล่อยอะ
เพราะฉะนั้นโดนหลอกนิดเดียวส้มเหมือนกัน นะอันนี้ข้าวก็เหมือนกัน ให้หัดให้ละเอียดอ่อนบางทีเห็นข้าวโอ้
เออข้าว
หัวทิ่มหัวตำเลย ถูกไหม
ตอบข้อสี่นะคะ
จ้าลูกสลอดไปต้มกับน้ำเปล่าไม่ไหวฮะต้องต้มกับน้ำปลา
ไม่ใช่ข้าวเปลือกนะเออข้าวเหนียว
ใช้ข้าวเปลือก
ผมบอกข้าวเปลือกไง
<laughs> ครับก็ฉะนั้นตอบก็ไม่มีข้อใดถูกต้อง
หน้า
ให้ต้มกับน้ำปลาเหรอคะอาจารย์
ผม จริงๆต้องน้ำต้มกับน้ำปลาเห็นไหมโซนาหน้าเลย ไม่เชื่อ
สี่ข้อละ
<laughs> โซนาหน้า <laughs> อ่ะต่อไป37
นี่ไง อาจารย์
<laughs> ฮะ
ข้อนี้นี่มีปัญหานะ
อือฮะ
ใช่
หัวหอมผิวมะกรูดหั่นเป็นฝอยละเอียดก็ใช่
อือฮะ ก็ใช่เลย
แล้วอาจารย์มาตอบข้อสองได้ไง
เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้อง
อ่า
เปิด พี่บอกแล้วให้อ่านไม่ช้าปูเฟิร์น
<laughs> แหมเห็นปุ๊บรีบตอบปั๊บกันอีกแล้ว
ไม่อาจารย์
อะ
ผมว่าคิดแล้วว่ามันต้องใบพลู
ก็ถูก
ไอ้เฟิร์น ไอ้เฟิร์นบอกเอาถูกทุกข้อดีกว่า ผมจะตอบข้อสองแล้ว หลบหน้าไปเลยไป
<laughs>
หลบหน้า
อะไรล่ะ
ไม่ถูกต้องเห็นไหมเห็นคำว่าไม่ถูกต้องไหม
ใช้ใบพลูเขาไม่ได้ใช้ใบชะ
ถูกต้องไม่ใช่ใช้ใบชะพลูใช้ใบพลูจ้า
อาจารย์จำไว้เถอะผมมาเป็นศิษย์เอกแล้ว
<laughs> เห็นไหมเพราะฉะนั้นระวังระความละเอียดอ่อนที่มันคล้ายกันใช่ไหม พลูพลูเหมือนกัน
แล้วทำไมพี่ตู่ไม่อ่านคำถามให้มันดีๆอะ
เออพี่ก็โง่อ่ะอ่านคำถามผิดพลาด
เออ
ว่าอาจารย์
โอเคโอเคยอมรับสภาพถูกไหม
ยอมยอมมายอม
โอเคไม่เป็นไรวันนี
อันนี้ ผิดมัน้ซุ่มซ่าม
เราผิด ในครั้งนี้เราก็จะได้เรียนรู้ความละเอียดอ่อนในการอ่านข้อสอบ ยิ่งถ้าเราอยู่ในสภาวะที่ไปถูกกดดันใน3ชั่วโมงตรงนั้น ถ้าเราไม่มีการรวบรวมสติสมาธินะ เราจะอ่านผิดอ่านถูกแล้วก็ มีปัญหาจริงๆแล้วไม่ได้ยาก แต่มันเกิดจากความขาดตื่นเต้นอันที่หนึ่ง แล้วบางทีเกิดความไม่แม่นยำ ใช่ไหมของเนื้อหาเฮ้ยมันข้าวอะไรวะข้าวสารข้าวเปลือกเอาแล้ว ใช่ไหมมันพลูพลูเอ้พลูอะไร เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องให้ละเอียดอ่อนตรงนี้ด้วยระวังเขาหลอกอย่างนี้เพราะอาจารย์ก็ชอบหลอกให้เรา
แล้วนำไปลนไฟไอเนี่ยมันก็ใช่ไม่ใช่เหรอครับอาจารย์
ก็ถูกก็มันถูกอาจารย์ถามไม่ข้อไหนไม่ถูกอ่ะ
อ๋อ
อาจารย์ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง
ไป ไป ข้ามข้ามเลยอาจารย์ 38ไป
โอเคโอเค อย่าย้ำอย่าย้ำ
ตาย เอาต่อไปไงกีตาร์
38ข้อใดคือประโยชน์ของน้ำกระสายยา
ข้อฮะ
อย่างเงี้ยถูกทุกข้อได้ยังไม่หลอก
อ่า
<laughs> ไม่หลอก
แปดนะ
นะครับก็คือการน้ำกระสายยาก็มีฤทธิ์ทำก็ช่วยทำให้ยากลืนง่ายใช่ไหมเป็นน้ำไม่ฝืดคอไม่ติดคอช่วยให้ยานั้นมีฤทธิ์ตรงกับโรคมากขึ้น เรายักกระสายนั่นเองทำให้มีฤทธิ์ยาแล่นเร็วด้วยนะฮะ น้ำกระสายบางอย่างเช่นสุราเงี้ยก็ทำให้ยา แล่นเร็ว ช่วยเพิ่มฤทธิ์ของยาให้แรงขึ้นด้วยอันนี้ก็มีผลนะช่วยการดูดซึมก็ดีขึ้นไง นะ
ครับ
39การใช้ลูกยอหมกไฟต้มเอาน้ำเป็นกระสายแก้อาเจียนหากไม่มีลูกยอจะใช้ยาอะไรแทนครับ
อ่าข้อไหนอาจารย์
39ก็คือ
39ลูกผักชีและเทียนดำไงอาจารย์
ครับถ้าไม่มีก็ใช้ลูกผักชีและเทียนดำเพราะว่าแก้อาเจียนได้เหมือนกัน
ครับ
40ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับน้ำสายยา
ข้อ2ฮะน้ำต้มเปลือกแคแดง
ข้อ 2ครับ น้ำกระสายยาแก้อาหารเป็นพิษนะ
ครับ
อาหารเป็นพิษก็คือจะมีการท้องเสียด้วยนะฮะตัวนี้ก็ไปแคแดงก็ลดฝาดนะฮะ
ครับ
ทีนี้ถามว่ากระทือหมกไฟนี่แก้อะไร
กระทือหมกไฟเหรอ กระทือหมกไฟ แก้
ข้อไหนเนี่ยอาจารย์
ข้อ40 จ้า
40
อ้าว38 39ไปไหนเนี่ย
หายหัวไปไหนไง
อ้าว
โธ่
จะลบไป
38 คะ
<laughs>
เออ